สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้สาจะมาเล่าต่อนะคะว่า ที่สาเล่าไปแล้วตอน นั้นว่าชีวิตเป็นยังไงนะคะ ทีนี้สาก็มาเล่าต่อว่า สาเคย ท้อ สาเคยล้มเหลวมาไม่รู้กี่ครั้งนะคะหลายครั้ง ในชีวิตนะคะแต่สาไม่ถอย สาก็จะไปตลอด ที่สาท้อ สาเหตุเพราะอะไรที่สามาเล่าให้ฟังแล้วว่า ถ้าเกิดเราเป็นหนี้สาเคยทำนะคะสานะเคยยืมเงินมา พูดแบบไม่อายเลยนะคะว่าเคยสาเคยยืมเงินมา เยอะ มันเป็นล้านแหละ แค่เป็นแค่ตัวเลขเนาะเราก็มาพูดกันไม่ใช่พูดว่า <laughs> ไม่ใช่ว่าอวดรวยว่าเป็นล้านอันนี้เป็นหนี้เป็นล้านนะคะ <laughs> ที่มาพูดให้ฟังเนี่ยเป็นหนี้พูดเรื่องหนี้ <laughs> สาเคยยืมเงินมาแล้วเป็นหนี้นะ เป็น เป็นล้านกว่าเนาะนะเกือบสองล้านเนาะ คิดว่านะถ้ามานับถ้วนๆนะแต่ถ้าไม่นับไม่อยากคิดแล้วตอนนี้ไม่มีหนี้ละหมดละหมดหนี้ละไม่มีหนี้มีสินแล้วนะคะ อ่าทำไมอาสาก็บอกว่าสาเป็นหนี้เพราะอะไร สาเคยพูดคลิปก่อนไหมใช่ไหมคะที่เมื่อก่อนเนี่ย สาก็อาย นะคะ ที่ว่ามีคนเขามาพูดเราสาถึงบอกว่าเพื่อนๆอย่าไปอายเลยนะคะถ้ามีคนมาพูดว่าเอ้ยมึงจนเออช่างเขาเหอะเขา เขาดูมันถูกแล้วเพราะเราถ้าเกิดเราไม่ทำงานนะคะถ้าเรายังไม่ได้ทำงาน สาเพื่อนเขามีคนมาบอกสาว่า สาไม่มีรถ สาไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง สาไม่มี เงินอันนี้เขาก็พูดถูก เพราะว่าสาไม่เคยได้ไปเมืองไทยเลย สิบเจ็ด ปีนะคะ ที่เขาพูดมามันก็ถูกว่า อันนี้เขาดูถูกเราเราก็คิดว่าเขาดูถูกมันก็ถูกแล้วเขาดูถูกเพราะเราไม่ได้ทำงานนะคะ อ่า สาก็เลย เมื่อก่อนนี่สาไม่ได้คิดไง พอมีคนมาว่าสาสาก็สรรหา แต่ไม่ใช่สรรหาเงินนะคะ สรรหาหนี้ <laughs> Jag pratar. Jag pratar. สาก็แบบว่า สรรหาหนี้นะคะ เราเคยพูดกัน กับแฟนเขาไม่ทำงานแล้วสาก็อยากได้รถ เพราะว่ามีคนเราอยากได้เอ พูดยังไงล่ะเราอยากเอาชนะคนอื่น นี่อย่าไปทำเลยนะคะเอาชนะตัวเองดีกว่าอย่าเอาไปชนะอย่าเอาชนะคนอื่นนะคะเดี๋ยวสาจะพูดให้ฟังเพราะว่าสาน่ะอยากชนะคนอื่นแต่ผลสุดท้ายสาได้นี่ เอาชนะตัวเองว่าทำยังไงดีกว่า อย่าไปสนเลยอย่าไปแคร์คนอื่นเขาจะว่ายังไงไม่ต้องไปสนถ้าเกิดเขามาว่าเราจนเราโน้นอย่างนี้เขาพูดถูกเออเออเดี๋ยวมึงเห็นเดี๋ยวมึงเจอกูแหละ นะคะ อ่า สาเคยทำ แต่พอเพื่อนบอกว่าไม่มีรถเนี้ยโอ้ยคนเขามาอยู่สวีเดนน่ะเขามีโน่นเขามีนี่ อ่าแต่มึงไม่มีอะไรรถคันนึงก็ไม่มีขนาดคนเขาอยู่เมืองไทยเนี่ยเขามีรถ เอา คนเมืองไทยก็มีเยอะเหมือนกันซื้อรถก็เงินผ่อนเหมือนกันก็เยอะเหมือนกันนะคะคนที่นี่ก็เหมือนกันก็ผ่อนกันทุกที่แหละ นี่แหละเราไม่ต้องไปอายเพราะตอนนั้นสาอายไงสาก็ยิ่งไปยิ่งอายก็ยิ่งได้หนี้ไม่ใช่ว่าได้เงินนะยิ่งอายก็ยิ่งหนี้ก็ยิ่งถมขึ้นถมขึ้นนะคะทำไมถึงสาถึงได้ หนี้จนเกือบสองล้านอะตอนนั้นอะเงินไทยอะ เพราะว่าอยาก เอาชนะคนอื่นแต่ไม่ได้อยากเอาชนะใจตัวเองว่าเออเราควรจะทำยังไงทำงานเยอะกว่าเรา อย่าไปมองคนรอบข้าง อันไหนที่ทำได้เราก็ทำสาน่ะ จริงๆแล้วสาก็ทำได้ทุกอย่าง แต่สาทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอัน <laughs> ขอโทษนะ พูดความจริงสาชอบทำงานประดิษฐ์ประดอยสาทำดอกไม้สาเย็บผ้าสาทำอะไรสาก็ทำได้ แต่ เพราะว่า เราเอา เวลาของเราเนาะ ไปมุ่ง มั่วอยู่กับ เพื่อนฝูง แล้วก็ ไป ทำในทางที่ ไม่ถูก นะคะ สาน่ะ เคยทำมา เมื่อก่อนนะคะ ยืมเงินซื้อรถก็ เท่าไหร่ซื้อรถมาตัวเองทั้งๆที่ไม่มีใบขับขี่ไปยืมเงินซื้อรถ อืม เกือบเท่าไหร่เงิน สองสองแสนเงินที่นี่แสน ก็หกเจ็ดแสนเงินไทยไปละ นะคะ แต่เขาไปยืมเงิน ซื้อรถ แล้วก็ซื้อคอมเนี่ยรับไอ้โน้ตบุ๊กที่เขาเรียกภาษาไทยเนาะที่เขาเรียกแล็ปท็อปที่นี่เนาะ ซื้อไม่รู้กี่เครื่อง ไม่ใช่เงินสด เครดิตทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ ผลสุดท้าย ยิ่งเพื่อนว่าทีนี้เราก็ยิ่ง ไม่อยาก ไม่อยากยอมรับความจริง ผลสุดท้ายสาก็ไปรู้จักคน เขาก็พูด สาถึงจะบอกนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆได้มาอยู่ ต่างประเทศแล้ว ไม่ต้องไปทำ มันไม่มันไม่ใช่ว่าจะรวยนะคะยิ่งจนยิ่งยิ่งได้นี่ <laughs> จะบอกให้ฟัง เมื่อก่อนค่ะก็ไปรู้จักคนแต่ถ้าไม่พูดชื่อเอก็แล้วกันนะคะ เขาก็มาเล่าให้เราฟังแต่เขาไม่ได้ชักจูงเออชักจูงเรานะคะ เขามาบอกว่าว่าเขาไป ในบ่อนเขาไปในที่นี่เขาเรียกคาสิโนนะคะเขาเป็นบ่อนใหญ่เลย อ่าเขาก็มาเล่าให้ฟังไงเขาบอกว่าโอ๊ยเขาไปบ่อนนะเขาได้เขาชนะมาเขาได้แจ็คพอตมาอะไรเงี้ยเขาจะมาพูดให้ฟังไอ้เราก็หูผึ่งเลยทีนี้ใช่ไหมคะเพราะเราก็อยากได้เงินอืม พอเขาพูดแต่เขาไม่ได้ชักชวนเราไปเนี่ยแต่เราน่ะ พอได้ยินนะเขาเราก็หาทางไงทีนี้สาก็เลยอ่า เอ้ยเขาไปตรงไหนวะมันมีตรงไหนที่ที่เป็นบ่อนคาสิโนอะไรเงี้ยสาก็ เออ สาก็สรรหาเองสาก็ดูเองว่าตรงไหนเป็นอะไรอย่างเงี้ยสาก็ไปพอไป อ่ามันไม่ได้หรอกค่ะ ทีนี้พอสาไปใช่ไหมสมมติว่าเหมือนตอนนั้นสามีเงินหมื่นหนึ่ง บ่อนน่ะเราไม่รู้ แต่จะบอกให้สาเคยเข้าบ่อนตอนนั้น มีเงินหมื่นหนึ่งอ่ะเพื่อนคิดดูดิ หมื่นหนึ่ง เออกว่าที่เราจะหาได้อ่ะ มันก็สามหมื่นเงินไทยเนาะ อืมสมัยนั้นมันก็สี่บาทเนาะมันก็สี่หมื่นอะ ถ้าตีเป็นเงินไทยสี่หมื่นเราเข้าไปในบ่อนอะ โดยที่เราไม่รู้เรื่องเลย ว่าบ่อนนะเขา ไปเล่นยังไง อืม พอสาเข้าไปไม่ได้ไปกับเพื่อน ไปคนเดียว อือฮึ พอเข้าไปแล้วทีนี้ สาก็ไม่รู้เรื่องไงเอาเงินไปหมื่นหนึ่งไปถอนออกมาแล้วเงินหมื่นหนึ่ง เพื่อนๆรู้ไหมเขาจะมีตู้อะ แล้วก็ใส่เงินเข้าไปเขาบอกอย่างนี้ ก็ไปถามคนในนั้นแหละแต่ที่ว่าเขาทำยังไงเขาก็มาให้เราดูว่าเออก็ใส่เงินตรงนี้แหละน้องใส่ตรงนี้แล้วก็กดอันนี้มันก็เล่นไปเลยอ่าเขาบอกแค่นั้นเขาก็ไปแล้ว ไอ้สาก็ไม่รู้แหละ หยอดเข้าไป แบงค์ร้อยนะคะ ใส่เข้าไปร้อยพอกดตุ๊บไม่รู้เรื่อง หายไปเลย พอเรากดแล้วมันก็กดเล่นไงเล่นแต่ครั้งละร้อยอะ มันจะมีเหลือเหรอ เงินหมื่นหนึ่งไม่ถึงชั่วโมงอะ ไปกดตรงนี้ใส่ไปห้าร้อยกดไม่ถูกเอ้าเล่นไป ไม่ถึงนาทีไม่ถึงห้านาทีห้าร้อยก็ไปแล้วอะ ก็หาถึงบอกว่าเงินหมื่นหนึ่งไม่ถึง ไม่ถึงชั่วโมงอะ โดยที่เราทำงานอะกว่าที่จะได้เงินหมื่นหนึ่งน่ะเป็นเดือนน่ะ พอเราเข้าไปในนั้นน่ะ หมื่นหนึ่งอะ ไม่ถึง ไม่ถึงชั่วโมงหมดแล้วทีนี้ ความรู้สึกอะ ใช่ไหมคะแล้วมันเล่าให้ฟังว่าความรู้สึกเราเป็นยังไง <laughs> โอ้ยอยากได้คืนเนาะโอ้ยเสียแล้วใจไม่ดีแล้วโอ้ยทำยังไงทีนี้เงินหมื่นหนึ่งก็หมดไปแล้วอะ กว่าที่เราจะได้มาอีกเงินเดือนอีกเดือนหนึ่งกว่าที่จะถึงอะ ทีนี้ทำยังไง เอาไปหาดิ สรรหาเลยว่าใครปล่อยเงินกู้ถามเลยทีนี้เอาเขาปล่อยเงินกู้ไม่เข็ด เขาก็ไปปล่อยเงินกู้ร้อยละห้าเอามาเลย ไปเอามาสองหมื่น สองหมื่นไปไหนอะ เข้าบ่อนอีก สองหมื่นก็เสีย แล้วทีนี้ ยิ่งยิ่งเราเสียมันก็ยิ่งทำให้เราน่ะ ไม่สบายใจเราก็ยิ่งอยากได้ ไปยืมเข้ามาแล้วสองหมื่น พออีกอาทิตย์หนึ่งอยากไปอีกอะ เดี๋ยวกูก็คงได้อีกนะเดี๋ยวกูก็คงได้คืนหรอกที่กูเพิ่งเสียไปเออเดี๋ยวก็ไปเอามาอีกทีนี้ไปยืมมาอีก ไม่ใช่ร้อยละห้าไปอีกมันอีกเจ้าหนึ่งไง เจ้านี้เขาจะปล่อยแบบว่า ไม่ต้องมีอะไรไปค้ำไม่ต้องมีอะไร ทีนี้ เขาปล่อยเท่าไหร่ร้อยละสิบ ก็ไปเอา อ่าไปเอามา ไปอีก ไม่เข็ดอ่ะ พอเข้าไปก็เสียอีกอ่ะ สองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นไปแล้วไม่ถึงเดือนนะนี่ ทีนี้ก็ใจเนี่ยเหมือนจะเป็นบ้าแล้ว ยังไม่พอไปหามาอีก อืม ร้อยละสิบอ่าแล้วพอนี้พอแล้ว มันยังไม่หาไม่เออโทษทีไม่หา มีเพื่อนมาพูดว่าเอาไหมเอาไหมเข้ามา เขาจะปล่อยเงินกู้ร้อยละสิบ แต่เราก็รู้อยู่แล้วเราก็คิดว่าเออกูไม่เอาแล้วกูเอามาแล้วสามหมื่นกูไปเสียเดี๋ยวกูต้องมาทำงานนั่งใช้ดอกอยู่ ไม่เอาหรอกไม่เอาเลยเจ๊ พอเรียกเจ๊ใช่ไหมไม่เอาเลยเจ๊ร้อยละสิบนะเอาไม่เอาหรอกเอาไปต่อเจ้ามาทำอะไรนะตอนนี้ เอาไปต่อทุนไงเจ๊เขาบอกอืมเอาไงเอาไปหมุนไปต่อทุน เอา เราเนาะก็เหมือนผีพนันสิงแล้วไงทีนี้ เออเอาเอามาหมื่นหนึ่ง นั่นสี่หมื่น เป็นห้าแล้วนะทีนี้ ข้าวบอลอีก หมดอีก หมื่นหนึ่งก็ไปอีก นั่นแหละสาถึงว่าอันนี้สาก็เอามาพูดให้เพื่อนๆฟังนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนได้มาต่างประเทศอย่าทำแบบนี้ ยืมเงินมาถ้าเราไปทำทุนไปซื้อของมาขายมันยังอาจจะได้นะคะอย่าไปหวังว่าเอาเงินมาแล้วเงินเยอะอย่างเงี้ยเอาไปเข้าบ่อนเนี่ยเหมือนสาทำมาแล้วห้าหมื่นถ้าเราเอามาเงินมาทำทุน ซื้อของขาย อืมอันนี้มันยังอาจจะได้แต่มันช้าไง แต่เราก็คิดอยากอยากได้เร็วแต่ผลสุดท้ายไม่มีอะไรที่เป็นเร็วนะคะ ที่เราทำมาหากินแบบสุจริตที่ว่าเอามาซื้อของขายออนไลน์เหมือนที่ทำอยู่ตอนนี้นะคะ อันนี้มันดีกว่าอย่าทำเด็ดขาดนะคะที่ว่ายืมเงินแล้วเข้าบ่อนนะ เพราะในสาทำมาสาพูดแบบไม่อายสาทำ เมื่อก่อนในสาทำเยอะเยอะก็เลยอยากมาแบ่งปันเพื่อนๆคนไหนที่ว่า มีความคิดแบบนี้นะคะ ว่าทำเอาเงินมาแล้วไปเข้าบ่อนคิดว่าจะได้เงินจะได้แจ็คพอตมาเนี่ยมันไม่มีที่มันจะให้แจ็คพอตเดี๋ยวมีแต่มันจะลูดของเราไปนั่นแหละ ที่บ่อนนะคะไม่มีใครที่ว่าเข้าบ่อนแล้วรวยที่นี้สาก็ได้เห็นมาก็ กับตัวเองอันนี้ไม่ได้ไปฟังคนอื่นมาว่าคนเป็นอย่างนู้นคนผู้ ไอ้ที่เขาพูดนะคะ เขาไม่ได้พูดให้เราฟังตอนที่เราเสียเขาจะเอามาพูดว่าตอนที่เขาได้น่ะแต่สาก็เคยได้แต่ความโลภไง ความโลภ เพราะว่าพอเราไป เข้าไปในบ่อนอะ เรามีเงินหมื่นหนึ่ง เราไปเล่นเราได้มา แต่เรามาคิดทบที่เราเสียไปที่สามาคิดว่าสาเสียไปแล้วสี่หมื่นอะ สาอยากได้คืนไง เออ ก็ไปเล่นอีกผลสุดท้ายที่เขาให้มาเรา พอเราได้กำไรมาสมมติว่าสาได้ไปวันนั้นหมื่นหนึ่งนะ สาได้กำไรมาห้าพัน อืม แทนที่สาจะหยุดสาไม่หยุด สาเล่นต่อ หมดเกลี้ยง มันให้เรามาก่อนแล้วมันก็ยึดไปคืนหมด นี่แหละค่ะสาพูดแบบไม่อายสาคิดว่าอันนี้มันอาจจะเป็น บทเรียน เพื่อนๆที่จะได้รู้นะคะก็สารอะทำมาทุกอย่างเนาะเล่นไพ่เข้าบ่อนแต่เล่นไพ่ไม่ได้เล่นไม่เป็นหรอกไพ่ที่เขาเล่นพวกไอ้ดัมมี่หรืออะไรพวกนี้เล่นไม่เป็น อันนี้ที่เขาบ่อนก็ไปเล่นไปหยอดตู้อ่านะคะแล้วก็เคยไปเล่นแบบว่าที่เขาเล่นอะไรอะที่หมุนหมุนอะโรเล็กหรืออะไรนี่แหละ ที่เขาเรียกนะชาไปใส่ชาได้มาตั้งสองสองหมื่นอะแต่ไม่หยุดอะพอได้จากโรเล็ตอะที่เราไปใส่เป็นเบอร์เราได้มาจากตรงนั้น แล้วเอาไปหยอดตู้พอได้มาจากตรงนี้ไปหยอดตู้ตู้นั่นแหละมันก็ดึงกลับไปหมด นั่นแหละค่ะก็เลยบอกว่า อยากเตือนเตือนเพื่อนๆ <laughs> ที่คิดว่าอยากจะทำอยากได้เร็วไปเล่นไพ่นะคะ อืม นี่ก็เลยเอามาบอกเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวจะได้ไม่คิดสั้นนะคะคลิปนี้สาก็เอามาพูดแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวสาจะไปทำอะไร เดี๋ยวก็ค่อยมาคุยกันต่อนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เดี๋ยวสาจะมาเล่าต่อนะคะว่าประสบการณ์ว่าเป็นยังไงอีกนะคะ ที่เราถ้าเกิดคนเราเข้าบ่อนแล้วมันรู้สึกเป็นยังไงนะคะ ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ